ความขาว ความเนียน ความละมุน อ่า สงสัยแล้วสิรุ่นอะไร สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่เมย์อีกแล้วนะฮะ วันนี้นะฮะก็อยู่ในช่วงของ Onikuma รีวิวนะฮะ แน่นอนครับวันนี้พี่มาพร้อมกับสินค้าใหม่นะฮะ เดี๋ยวพี่ใบ้สเปคให้คร่าวๆแล้วกันสำหรับสินค้าใหม่ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับความขาว ความเนียน ความละมุน อ่า สงสัยแล้วสิรุ่นอะไรนะครับผม สินค้าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าจัดใหญ่จัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะ ก่อนที่จะเข้าไปดูรายละเอียดในคลิปนะฮะ อย่าลืมเด็ดขาดนะฮะ ไปกดไลค์เพจที่ ONIKUMA by soulstone นะครับ แล้วก็ YouTube ของเราด้วยนะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆ รีวิวใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆ โอเค ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรนะฮะ จัดไป มาแล้วครับสำหรับ ONIKUMA K สิบ Headset Gaming ของพี่นะฮะ ตัวนี้นะครับ สเปคมาพร้อมกับ Dynamic Driver ในขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร มาพร้อมกับคุณภาพเสียงที่ High Quality เลย แจ๋วสุดๆเลยนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับ Multi Platform ซะด้วย สามารถรองรับได้หลายแพลตฟอร์มเลยฮะตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก หรือว่าเกมคอนโซล พี ซี ต่างๆนะครับ ที่สามารถเสียบแจ็คแล้วใช้งานได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวสินค้ากันดีกว่านะครับ ว่ามันจะละมุนสักแค่ไหนนะ อ่าด้านบนก็ใส่พลาสติกมาอย่างดีเลยนะฮะ เดี๋ยวพี่เมย์ขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับ นี่ texture ของเขานะฮะ ผิวสัมผัสแจ๋วเลยนะฮะ สัมผัสแรกนะครับ first impression แรกของผมเลย ความขาวเนี่ย มันออกขาวๆแบบขาวเทาๆหน่อยๆ ขาวเทาๆนะฮะ อ่ะ ดูความขาวของเขา แล้วก็วัสดุตัวนี้นะครับเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ เกรดอย่างดีเลยนะฮะ และเป็นลักษณะเนื้อด้านนะครับ เนื้อด้านนะฮะ สวยเลย โอ้โหขาวเนียนกริบ มาดูส่วนแรกกันดีกว่า ตัวของหูฟังนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นนวมนะฮะนวมหูฟังเนี่ยจะเป็นวัสดุของหนังสังเคราะห์ หนังสังเคราะห์นะฮะ หนังสังเคราะห์ค่อนข้างนุ่มนะฮะ นุ่มมากๆเลยนะครับผม นุ่มจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟ อาร์ จี บี สิบหกล้านแปดแสนสีนะครับผม มาดูในส่วนของสายบ้างดีกว่านะฮะ สายนะครับ ตัวนี้เป็นสายถักนะฮะ สายถักตัวนี้เนี่ยจะเคลือบอยู่ด้านนอกนะครับ เพื่อป้องกันการขาดของสายด้านใน มาดูตัว controller ดีกว่าว่าให้อะไรมาบ้างนะฮะ ให้ตัวปรับลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของสวิตช์เปิดปิดไมโครโฟนนะครับ off on off on เปิดปิดไมโครโฟนนะฮะ ไล่มาจนปลายสายไปดูดิ ปลายสายมีอะไรให้อีก สาย ยู เอส บี ของเรานะฮะ สายตัวนี้เนี่ยเป็นสายหล่อเลี้ยงไฟ อาร์ จี บี ด้านข้างนะฮะ ตอนนี้พี่ก็ได้ทำการเสียบไฟ ยู เอส บี นะฮะ ที่เป็นสายหล่อเลี้ยงไฟ อาร์ จี บี ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะ มาดูความละมุนของไฟเขาที่มาพร้อมกับสีขาวฮะ มันตัดกันค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะฮะ ดู โอ้โห ความละมุนของเขานี่มันละมุนจริงๆนะฮะ พอมัน match กับสีขาวเนี่ย มัน match จริงๆฮะ มัน mix กับ and match กันจริงๆนะฮะ อ่ะ ให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับผม นี่ อ่ะ ดูสองข้างเลยนะฮะ อ่า โอ้โห สีขาวนะฮะพอตัดกับไฟ อาร์ จี บี นี่มันแจ๋วจริงๆนะฮะแล้วก็มาดูส่วนของไมโครโฟนกันบ้างดีกว่านะฮะไมโครโฟนฮะสามารถดึง ลงมาใช้งานได้แล้วก็พับเก็บได้ด้วยนะฮะนี่นะฮะตามที่ผมทำให้ดูเลยนะฮะแต่ไมโครโฟนนะครับมาพร้อมกับความสามารถที่เป็นในระบบของ noise cancelling นะครับระบบ noise cancelling อันนี้คืออะไรนะฮะคือการตัดเสียงรอบข้างนั่นเองนะฮะส่วนต่อไปนะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า นะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าปลายสายตัวนี้นะครับเอาไว้ใช้กับแพลตฟอร์มของคอนโซลเกมต่างๆนะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสายที่ควบคุมทั้งเสียงทั้งไมโครโฟนสายเดียวจบเลยต่อจากนั้นนะครับสายพ่วงที่ให้มานะฮะตัวนี้เอาไว้ใช้กับอะไรเอาไว้ใช้กับโน้ตบุ๊กนะครับหรือว่า พี ซี Windows พี ซี นั่นเองนะฮะจะมีสายของไมโครโฟนแล้วก็สายของเสียงเนี่ยแยกให้อย่างชัดเจนเลยนะครับผมราคาเนี่ยตัวนี้นะฮะจะอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นโอ้โหเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเป็นราคาที่จับต้องได้แล้วก็ราคาถูกจริงๆนะครับผมอ่าทำไมถึงถูกมองเป็นเรื่องของประกันครับประกันเนี่ยสองปีนะฮะในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทประกันสองปีนะครับประกันสองปีเนี่ยมีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีนะไม่มีซ่อมเด็ดขาดนะมีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีไม่มีซ่อมนะครับโอ้โหชัดเจนนะเรื่องของประกันนะครับผมไปดูร้านจัดจำหน่ายกันดีกว่านะครับร้านจัดจำหน่ายตัวนี้มีจัดจำหน่ายที่ไหนฮะมีจัดจำหน่ายที่ เจ บี นะฮะ Banana ไอ ที แล้วก็ ไอ ที City แล้วก็สุดท้ายร้าน Advice ของเรานะฮะเออสี่ร้านค้า ไอ ที ชั้นนำทั่วประเทศนะฮะลองไปช้อปปิ้งนะฮะลองไปดูตัวโชว์หน้าร้านกันได้เลยนะครับผมโอเคใครที่สนใจนะครับอย่าลืมนะฮะไปเดินช้อปปิ้งหรือว่าไปเดินดูหรือหาซื้อทางออนไลน์ได้ที่แพลตฟอร์มของ Shopee นะครับ Onikuma นะฮะ ที เอช นะครับเป็นร้านของเราเหมือนกันนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมติดตามในเพจของพี่นะฮะแล้วก็ YouTube ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดสินค้าใหม่ๆที่นำเข้ามานะครับผมแล้วก็ไปดูรีวิวกันว่าพี่ต่อไปจะทำเป็นรุ่นอะไรนะครับผมอ่ะโอเควันนี้พี่ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายสวัสดีจ้า